ครับนี่คือความน่ารักของน้องทวีโชคครับน้องหมาครับ มึงนะครับพี่น้องนะครับรถออกมาครับเพื่อจะมาขวางทางให้ครับพี่น้องเห็นว่า เพื่อจะมาขวางทางให้ครับ อ่าเพราะผม นี่คือมีรถครับอันไม่มีรถครับเพื่อจะยับออก อันไม่รถเพื่อยับออกให้เจ้าของคนไปครับ เพื่อจะมาส่งสมือสมือพี่น้อง ครับเบิ่งนี่ นี่คือมีรถมาครับมีรถมา มีรถมาเพื่อจะยืนขวางทางไว้นะครับมีรถมาครับ อ่าเดี๋ยวรถคันนี้ไปเพิ่นสิขยับบอกให้เบิ่งครับตอนนี้มีรถใหญ่มาอยู่ครับเพิ่นสิขวางทางไว้ครับพี่น้อง ครับอ่าครับเพิ่นสิขวางทางไว้ให้ครับ นี่คือความน่ารักของเพิ่นครับมีรถมานะครับเพิ่นสิขวางทางไว้ไม่ให้ออกมาครับพี่น้อง ผู้ใดผ่านไปมาทางนี้ก็สิมีแต่รอยยิ้มครับพี่น้องครับนี่ครับเพิ่นสิขวางทางไว้ให้ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเพิ่นสิขวางไว้ให้เด้อครับเด้อนี่ คือเพิ่นสิบ่รถคันอยู่ในซอยนี่ออกไปครับในบ้านนี่ครับเพิ่นสิบ่ออกไปเลยครับเพราะว่ามีรถมาครับ มีรถมาหลายเพิ่นสิบ่ออกไปครับ นี่ครับเพิ่นสิเคลียร์ทางให้บ่ครับพี่น้อง อ่าเพิ่นสินำหน้าไปครับให้คือว่าให้ผ่านนะครับตอนนี้บ่มีรถนะครับตอนนี้ ตอนมีรถบ่มีรถครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับพี่น้องกับช่องสาระนัวหัวม่วนครับสิมีคลิปน่ารักๆของน้องทวีโชคให้พี่น้องเบิ่งเป็นประจำทุกมื้อครับ